สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Bike Vibe ช่องที่พาทุกคนไปเปิดโลกจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาไปชมรถ adventure ที่เป็นขวัญใจสายเดินทางมาอย่างยาวนานกับ Honda NC750X ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับการปรับปรุงดีไซน์ ฟังก์ชันและขุมพลังให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของสายทัวริ่งยุคใหม่มากยิ่งขึ้น จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามพร้อมกันได้เลยครับ Honda NC750X 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองไว้ได้เป็นอย่างดี ทั้งในเรื่องของความเรียบง่ายแข็งแกร่งและพร้อมลุยทุกสภาพถนนตัวรถได้รับการปรับปรุงในด้านดีไซน์ให้ดูดุดันทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ Full LED ทรงเฉียบคมพร้อมไฟ DRL ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางวัน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัว fairing ด้านข้างถูกปรับใหม่ให้ช่วยรีดลมได้ดีขึ้น ขณะเดียวกันยังเพิ่มการป้องกันลมและฝุ่นละอองสำหรับผู้ขับขี่อีกด้วย Honda NC750X รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 745 cc แบบ SOHC 8 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 58 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 69 นิวตันเมตรที่ 4,750 รอบต่อนาทีจุดเด่นของเครื่องยนต์รุ่นนี้คือการส่งกำลังที่นุ่มนวล ตอบสนองได้อย่างมั่นคงและประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ นอกจากนี้ยังมีให้เลือกทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และรุ่นเกียร์อัตโนมัติ DCT ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักเดินทาง เพราะให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ระยะไกล ระบบเกียร์ DCT รุ่นใหม่ในปี 2026 ยังได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนขึ้น ตอบสนองรวดเร็วกว่าเดิมและมีโหมดให้เลือกทั้ง D Drive S Sport และ M Manual เพื่อให้ผู้ขับขี่เลือกปรับได้ตามสไตล์ของตัวเอง โครงสร้างเฟรมยังคงเป็นแบบ Diamond Frame ที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic fork ขนาด 41 มิลลิเมตร พร้อมระยะยุบที่เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและออกทริปไกลๆส่วนด้านหลังเป็น Pro-Link Monoshock ที่สามารถปรับ preload ได้ทำให้สามารถปรับตั้งได้ตามน้ำหนักบรรทุกหรือสไตล์การขับขี่ได้อย่างอิสระ ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด 320 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบด้านหลังเป็นดิสขนาด 240 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกบนทุกพื้นผิวถนน สิ่งที่ทำให้ NC750X แตกต่างจากรถอื่นในกลุ่มเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดคือกล่องเก็บของด้านหน้าขนาดใหญ่ที่อยู่ในตำแหน่งเดิมของถังน้ำมัน สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบหรือสัมภาระขนาดกลางได้สบายๆ ซึ่งเหมาะมากสำหรับสายเดินทางที่ต้องการพื้นที่เก็บของเพิ่มโดยไม่ต้องติดกล่องเสริม ตัวถังน้ำมันจริงๆของ NC750X จะอยู่ใต้เบาะนั่งโดยมีความจุอยู่ที่ 14 ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางระยะไกลในหนึ่งถังด้วยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยที่ประมาณ 28-30 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมการแสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางเกณฑ์น้ำมันรวมไปถึงไฟบอกสถานะต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเพื่อแสดงข้อมูลการโทรและการแจ้งเตือนต่างๆ ผ่านระบบ Honda Smartphone Voice Control System หรือ HSVCS ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ Honda ใส่เข้ามาในปี 2026 เพื่อให้การขับขี่ทันสมัยและสะดวกยิ่งขึ้น NC750X 2026 ยังมาพร้อมกับระบบ Honda Selectable Torque Control หรือ HSTC ที่สามารถปรับระดับการควบคุมแรงบิดได้ ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีในสภาพถนนลื่น หรือในเวลาขับขี่บนทางฝุ่นได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น สำหรับเรื่องความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ 800 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าไม่สูงเกินไปสำหรับผู้ขับขี่ชาวเอเชีย และน้ำหนักตัวรถรวมของเหลวอยู่ที่ประมาณ 214 กิโลกรัมสำหรับรุ่น DCT ทำให้ยังสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นคงในทุกสถานการณ์ ส่วนล้อเป็นแบบล้อแม็กขนาด 17 นิ้วทั้งหน้าและหลังมาพร้อมยางหน้าขนาดเศษ 120/70 และยางหลังขนาดเศษ 160/60 ให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยม Honda NC750X 2026 มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ได้แก่สีเทาดำ Gunmetal Black Metallic สีแดง Grand Prix Red และสีน้ำเงิน Pearl Deep Matte Blue ซึ่งแต่ละสีก็ให้ลุคที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นลุคหรูหราสปอร์ตหรือดุดันสำหรับราคาจำหน่ายของ Honda NC750X 2026 ในประเทศไทยนั้นรุ่นเกียร์ธรรมดาจะเปิดราคาที่ประมาณ 339,000 บาท ส่วนรุ่น DCT จะอยู่ที่ประมาณ 369,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ เทคโนโลยีและความสามารถในการเดินทางที่ครอบคลุมทุกรูปแบบ สำหรับใครที่กำลังมองหารถแอดเวนเจอร์ที่ใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมันมีเทคโนโลยีล้ำๆและสามารถพาเราไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะบนถนนหรือทางลูกรัง Honda NC750X 2026 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างแท้จริง และแน่นอนว่าใครที่เคยหลงรักรุ่นนี้มาแล้วในเวอร์ชั่นก่อน รับรองว่าจะต้องหลงรักในความสมบูรณ์แบบของรุ่นใหม่คันนี้อย่างแน่นอนครับ ฝากกดติดตาม bikevibe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ